ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน พบกับเกรซอีกแล้วนะคะ สำหรับวันนี้นะคะทุกคนตามชื่อคลิปเลยนะคะ วันนี้ก็จะมาแชร์เคล็ดลับของเกรซนะคะ คือสารภาพเลยนะคะทุกคนว่าช่วงประมาณ 2 สัปดาห์ที่ผ่านมาทุกคนเกรซมีปัญหาท้องผูกแบบหนักมาก เพราะว่าด้วยความที่แบบเรา work from home เราอยู่กับบ้านเราไปไหนไม่ได้เลย เราก็สั่งอาหาร delivery มากินใช่ไหมคะ แล้วทางเกรซอะเป็นคนไม่ชอบกินผักผลไม้อยู่แล้วค่ะทุกคนก็เลยแบบสั่งอะไรที่มันเป็นแบบ junk food ที่มันเป็นแป้งเป็นน้ำหวานนะคะ ซึ่งทุกคนเราท้องผูกแบบประมาณ 2 วันนะแล้วเรารู้สึกแบบไม่ไหวแล้วท้องป่องไม่ดีเลย เราก็เลยได้ตัวช่วยนะคะ นี่เลยค่ะนี่ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะคะยี่ห้อ parkinfiber นะคะ ทุกคนดูกล่องคือมันน่ารักมากๆเลยนี่ด้านหลังนะคะ 1 กล่องนะคะก็จะบรรจุทั้งหมด 7 ซองนะคะ ทุกคนเจ้าตัวนี้นะคะ มีส่วนประกอบก็คือพรีไบโอติกพรีไบโอติกคืออะไรพรีไบโอติกตัวนี้นะคะ จะมาช่วยทำให้ระบบขับถ่ายของเราเนี่ยดีขึ้นมากๆเลยนะคะ เขาจะไม่ผสมยาถ่ายนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาเราทานเข้าไปเนี่ยมันก็จะคล้ายๆแบบไฟเบอร์ผักผลไม้ทดแทนกันได้จะทำให้เราถ่ายคล่องมากขึ้นนั่นเองนะคะ เจ้าตัวนี้นะคะ เวลาทานเนาะมันก็จะมีรสชาติเป็นสตรอเบอรี่นี่ตามหน้าซองเลยเห็นไหมสตรอเบอรี่น่ารักมากไปเดี๋ยวไปดูวิธีการชงกันเลยนะคะว่าเป็นยังไงไปดูกันเลยค่ะ
วิธีการชงง่ายๆเลยนะคะทุกคนนี่เพียงเตรียมน้ำเปล่าไว้นะคะ หรือว่าจะเป็นน้ำเย็นก็ได้ใส่น้ำแข็งได้ก็ดีนะคะ เทเข้าไปแบบนี้เลย เสร็จแล้วเราก็มาแกะซอง parkinfiber กันเลยจ้า อ่ะแกะได้แล้วค่ะ เสร็จแล้วก็นำเจ้า parkinfiber ของเราเนี่ยนะคะ ใส่เข้าไปในน้ำแบบนี้นะคะ ทุกคนเทให้หมดซองเลยจ้า เทลงไปเทลงไป เทลงไปเลยนะคะ parkinfiber นะคะ ใช้พรีไบโอติกเกรดพรีเมียมที่ใหม่และดีที่สุดนำเข้าจากประเทศเกาหลีทำไมต้องใช้ตัวนี้นะคะ เจ้าตัวเนี้ยจะเข้ามาช่วยทำให้เราเนี่ยปรับสมดุลของลำไส้ให้กลับมาทำงานได้ปกติช่วยดีท็อกให้ขับถ่ายได้ดียิ่งขึ้น ขับสารพิษออกจากร่างกายไม่ทำให้รู้สึกปวดบิดหรือว่ามีความรู้สึกเหมือนกับท้องเสียนะคะ ทุกคนไม่มีส่วนผสมของยาถ่ายแน่นอนนะคะ ตัวนี้คือชงง่ายมากๆ ได้กลิ่นหอมของสตรอเบอรี่
และนี่นะคะเราก็ได้ทำการชงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ก็คือ parkinfiber กลิ่นสตรอเบอรี่นั่นเองนะคะ นี่เดี๋ยวจะมาชิมพร้อมกันเลยนะคะ อร่อยอ่ะ คือมันแบบให้ความรู้สึกแบบรสสตรอเบอรี่จริงๆนะคะ ใครที่ชอบสตรอเบอรี่เนี่ย น่าจะถูกใจมากๆเลยนะคะ กินง่ายหอมอร่อย
นอกจากนั้นนะคะ เขายังช่วยดูแลในเรื่องผิวแล้วก็ลดสิวได้ด้วยนะคะ ทุกคนเลิศมากๆเลย ทางเรานะคะลองทานแล้วนะตื่นมาท้องโล่งมากๆเลยนี่ parkinfiber นะคะ
เอาละค่ะ สำหรับการรีวิวไฟเบอร์ของเราก็จบเพียงเท่านี้นะคะทุกคน ก่อนที่เกรซจะขอตัวลาไปก่อนนะคะ หากใครถูกใจนะคะ อย่าลืมกดถูกใจ อย่าลืมกด subscribe แล้วก็ฝากแชร์ต่อด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ พบกันได้ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปละค่ะ บ๊ายบาย